ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง
ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ในปัจจุบัน อิฐที่จำหน่ายในประเทศมีหลายประเภท อันได้แก่ อิฐมอญ อิฐบล็อก อิฐขาว อิฐมวลเบา โดยอิฐแต่ละอิฐเหมาะกับการใช้งานที่แตกต่างกัน สาเหตุที่อิฐที่จำหน่ายในประเทศมีความแตกต่างกัน ทั้งสี และรูปลักษณ์ พื้นผิว ขนาดของก้อน และน้ำหนัก ประเภทของอิฐก่อสร้าง โดยอิฐที่ใช้กับงานก่อสร้างสำหรับงานผนัง จะมีทั้งหมดสี่แบบด้วยกัน อันได้แก่ อิฐประเภท อิฐมอญ อิฐบล็อก อิฐขาว อิฐมวลเบา แล้วอิฐทั้งสี่ประเภทนี้แตกต่างกันอย่างไร วันนี้ Home of Know จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบกันครับ โดยอิฐทั้งสี่แบบและลักษณะทั้งสี่แบบนั้น ก็ใช้งานที่แตกต่างกันออกไปตามแบบฉบับของตนเอง โดยจะขอนำเสนอไปทีละข้อดังนี้ หนึ่ง อิฐมอญหรืออิฐแดง ผลิตมาจากดินเหนียวผสมแกบ หรือวัสดุอื่นๆผสมน้ำ นำมาเผาด้วยเตาจนสุก โดยขนาดทั่วไปจะมีความกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ยาว สิบสี่ เซนติเมตร และหนา สาม เซนติเมตร โดยมีการใช้อิฐมอญในระบบงานก่อสร้าง มายาวนานมากกว่า สิบ ปี จึงเป็นที่รู้จักและใช้งานอย่างแพร่หลายในประเทศไทย อิฐมอญเป็นอิฐที่มีความจุความร้อนสูง ทำให้ดูดความร้อนไว้ได้มาก และมีน้ำหนักที่เยอะ นำมาใช้งานยาก เพราะขนาดที่ไม่ค่อยได้มาตรฐาน ในส่วนของการใช้อิฐมอญนั้น ต้องนำมาแช่น้ำให้อิฐอิ่มตัวก่อนจะนำมาใช้งาน ทำให้ยากต่อการใช้งาน และเสียเวลาในการก่อมากขึ้น สอง อิฐบล็อก หรือคอนกรีตบล็อก มีลักษณะเป็นสีเทาและขนาดที่ใหญ่ อีกลักษณะเด่นคือจะมีรูกลวงตรงกลาง ซึ่งจะช่วยให้สามารถถ่ายเทความร้อนได้มากกว่าอิฐมอญ ได้รับความนิยมเพราะราคาถูกและประหยัดเวลาในการก่อเพราะขนาดที่ใหญ่ แต่ว่ามีโอกาสในการรั่วซึมสูง ถ้าหากว่าการฉาบปูนไม่ได้มาตรฐาน มีความสามารถในการรับแรงกดและน้ำหนักแขวนได้น้อยกว่าอิฐชนิดอื่น ไม่เหมาะกับงานที่ต้องเจาะยึดผนังเพื่อยึดติดอุปกรณ์ต่างๆ รวมไปถึงไม่เหมาะกับงานเดินท่อไฟ ท่อประปา สาม อิฐมวลเบา หรือคอนกรีตมวลเบา เป็นอิฐที่มีส่วนผสมมาจากทราย ปูนซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์ ปูนขาว น้ำ ยิปซัม และผงอลูมิเนียม แต่จะมีลักษณะเด่นที่สุดก็คือ ฟองอากาศเล็กๆ เป็นรูพรุนในตัวอิฐประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้อิฐมีน้ำหนักเบา ช่วยประหยัดโครงสร้าง รวมไปถึงเป็นฉนวนกันความร้อนชั้นดี นอกจากนี้ลักษณะของอิฐมวลเบาคือ ทนทานต่อไฟ แข็งแรง และสามารถรับแรงกดรับได้มาก สะดวกในการใช้งาน เพราะมีขนาดที่ใหญ่ ทำให้ใช้เวลาไม่นาน ทำให้อิฐมวลเบา เหมาะแก่การก่อสร้างในส่วนของผนังหลักของบ้าน หรือผนังในส่วนที่ต้องการความเย็นสบาย สี่ อิฐขาว อิฐขาวเป็นอิฐที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความแข็งแรง ทำมาจากปูนขาวและทรายผสมกัน อัดด้วยเครื่องจักรที่มีความกดดันสูง ห้าร้อย ตัน แล้วจึงอบด้วยความร้อนสูง ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อทดแทนอิฐมอญและอิฐบล็อก เหมาะกับการก่อสร้างทุกชนิด เนื่องจากอิฐมีความหนาแน่นที่มาก จึงทำให้น้ำไม่สามารถซึมผ่านไปได้ ทำให้ไม่อมความชื้น ป้องกันความร้อนได้ดี และยังป้องกันเรื่องไฟลุกลามได้ด้วย มาถึงตรงนี้ทุกท่านก็จะเห็นว่า อิฐแต่ละอันจะมีลักษณะที่คล้ายกัน แต่ก็ยังมีการใช้งานและมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปตามแบบฉบับของตน ดังนั้นในเมื่อทราบกันแล้วว่า อิฐแบบไหนมีลักษณะเป็นอย่างไร และมีอิฐอะไรบ้างแล้วนั้น หวังว่าทุกท่านจะสามารถเลือกใช้อิฐได้อย่างเหมาะสมและคุ้มค่าที่สุด และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ Home of Know นำมาฝากกันในวันนี้ หากเพื่อนๆคนใดมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคลิปนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยและแนะนำกันได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่